สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเกมดิชแนลเองยินดีต้อนรับสู่หน้าร้อนปรบมือเต้ และวันนี้ผมก็จะมาบอกว่าทำยังไงให้ตัวเองไม่ร้อนครับเราจะมาบอกสามวิธีทำให้หน้าทำให้เราไม่ร้อนนะครับแปะไปดูกันเลย วิธีที่หนึ่ง เปิดแอร์เลย วิธีที่สอง อาบน้ำเลย วิธีที่สาม เอาน้ำแข็งมาทาหน้าเลย อื้อหือ เอาเข้าตาเข้า โอ้โอ้